เมื่อกี้มันก็เข้าอยู่
ครับ
แต่บ่มีช่อง YouTube มาถ่ายซื่อๆ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่า
<chuckles> เออ
แต่หน้านี่โอ้
เสียง
เกือบจำบ่ได้ ถ้า FC มาเห็นนี่ก็สิว่าจำบ่ได้คือกันนะครับ
จำ แม่น เออ
มันพระโต้งมาติ
แม่นครับผม <chuckles>
<chuckles> อ่ะ
กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการครับผมครับ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
ครับผม ครับผม
เป็นจังไดกันบ่เห็นกันโดนเนาะ
ครับ
ครับผม
บ่เห็นกันโดนก็
กะแวะไปเข้าไปวัดเลยเด้แต่ว่าเพิ่นว่า อาจารย์บ่อยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นไปธุระว่าซั่นทางเพิ่นก็บ่บอกเนาะว่าไปไสมาไสก็เลยว่าโอ้เพิ่นบ่อยู่ไปเฮาบ่ได้ทำคลิปดอกว่าซั่นว่า
ครับก็ ลูกได้มาอยู่ทางขอนแก่นครับได้มาอยู่ทางขอนแก่นอยู่ปีละทางบ้านประดูเฮาปีละ
เออ เออ ครับมาโดนบ่ได้แล้วครับอาจารย์
ก็มาก่อนเข้าพรรษา
อืม
มื้อนั้นวันที่ใดคือพ่อไปครับ
โอ้ก่อนเข้าพรรษาหลายงวดแล้วเนาะ
โอ้หลายงวดแล้ว
มัน
ครับ
ที่ใดล่ะ
อืม
ก่อนเข้าพรรษาประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะ
อ๋อ
ครับผม
ประมาณครับ
คลิปผมเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ
แม่นคลิปกลางคลิปสุดท้ายก็โยมพ่อโยมแม่เพิ่นไปนิมนต์รับมา
อ๋อคลิป
โอ้ทั้งที่เพิ่นไปนิมนต์พระอาจารย์มาอยู่นี่
ครับ เพิ่นเคยไปกินไปทานไปร่วมบุญนำลูกอยู่ทางพุ่นเคยไปหา
ครับ ครับ ครับอืม
ก็เลยได้มาจำพรรษาอยู่ทางพี่
ครับ
มาจำพรรษาอยู่ทางที่พูดถึงว่า แนวทางหรือตัวดี
ครับ
ก็มีให้งวดนี้
โอ้ครับงวดนี้เพิ่ง
งวดเมื่อกี้ก็โอ้เสียดายทั้งบนทั้งล่าง
เอ่อ
โอ้ ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับ
คืองวดเมื่อกี้ได้ออกคลิปบ่ครับ
แม่น บ่เพราะว่าทางนี้บ่มี
โอ้
YouTube
โอ้ครับผม
คือจังทางอุดรเฮา
ครับครับ
ถึงเฉพาะในบ้านนะครับ
ก็
อ๋อแม่น
มีแต่อ้อมแอมนำแถวนี้เพิ่นไทบ้านพากันซื้อจังซี่นะผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ผู้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้
ครับผมครับก็ ครับผมอัน
ว่าปล่อยออกยามใดมันก็ไปตรงเลขดังตลอด
โอ
ครั้บ
งวดนี้ก็คิดว่าจะซื้อได้บ่บุงวดนี้ก็ได้
ครับผม อืม <chuckles> เออก็พอดีเนาะเพิ่งเป็นว่ามาอยู่นี่เพิ่งได้ออกคลิปครั้งแรกเนาะครับเนาะ
เพราะว่าพูด แม่นครั้งแรก
ครับโอ้ก็สาธุสาธุครับ
และครั้งแรกของครั้งแรก ของมื้อนี้
ของมื้อนี้ของต่างที่มา
มัน เพิ่นปู่เพิ่นอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้
ครับครับผม
อยากให้ทางนี้ดังคนมาหลายๆ
เพิ่นอยาก
ครับ
จะได้มากินมาทาน
สร้างเพิ่นอยากเฮ็ด
ครับผม
อยากเฮ็ดสร้าง
เพราะว่ามื้อบุญลูกก็ออกพรรษาจะมีบุญกฐินนำ
โอ้ครับสาธุสาธุครับ
ครับ วันที่เท่าใดครับผม
วันที่29 30 29นี่เป็นมื้อโฮม
29 30
อ๋อครับ
30 นี่เป็นมื้อทอด
ครับ
ออก
ก็ออกพรรษาเดือนตุลา
ตุลาอ๋อ ตุลานะครับผม ตุลาวันที่ 29 30
ก็ถือ
ตุลาวันที่ 29 30วันที่ 29เป็นมื้อทอดวันที่30เป็นมื้อถวายบ่ครับ
เนาะ ถือครับ แม่นพ่อแม่น ก็ถือโอกาสบอกบุญเลยเนาะ
ครับผมครับ
บอกบุญกับญาติโยมหรือ FC ทั้งหลายที่ว่าติดตามลูกอยู่ก็ได้หรือได้ยินที่ว่าลูกเว้า
ครับ
ฝากบอกบุญผ่านไปแล้ว
ครับ
ก็อยากร่วมบุญร่วมกินร่วมทานของงานกฐินเป็นกฐินสามัคคี
อืม ครับ
ลูกหาสายบุญ
อืม
ที่ว่าเคยเฮ็ดเคยสร้างนำลูกมาก่อน
อืมครับ
ก็ฝากบอกฝากถึงถ้าอยากร่วมทำบุญก็โทรมาหาเบอร์ลูกก็ได้
ครับโทรหาพระอาจารย์โดยตรงเลย
หรือจะร่วมครับร่วมพันร่วมกฐินพันช่องโยมพ่อ โยมแม่เพิ่นมาก็ได้
ครับผมอืม
หรืออยากจะรับซองไปแจกเป็นสะพานบุญแจกใส่ลูกก็ได้คือกัน
ครับครับอืม
ก็ มาเฮ็ดมาสร้างวัด บูรณะใหม่
อืม
คือสร้างไว้ไปไสก็สร้างหม้องนั้นใช่ว่า
ครับครับ
ถ้าญาติโยมเพิ่นอยากสร้างก็ โทรมาหาลูกก็ได้ลูกจะเอาเบอร์โทรไว้ให้
ครับ คือว่าทางวัดนี่ก็มันมีการ สิ่งของต่างๆนี่ก็มีทรุดโทรมไป
ครับลูกจะที่ว่าหากฐินมานี่ลูกจะเฮ็ดกำแพ
กับ โอ้ครับ
งรอบวัดแล้วก็
โอ้ครับครับครับ
จะเฮ็ดประตูโขง
อืมครับอืม
และที่สำคัญเลยถ้าปัจจัยกฐินมันได้หลาย
ครับ
ลูกว่าจะไปเฮ็ด
อืม
พระพุทธรูป
โอ
ปางนาคปก
้
อยู่บ้านนี่เพิ่นเอิ้นหยังก็คำมะกั้ง
โอ
เอิ้นคำมะกั้งเป็นภูมิครับเป็นพระลานหิน
้ โอ้เป็นพระลานหินติครับอืม
หม้องภูมิที่ว่า
อืม
ถ้าพูดถึงว่าภูมิปู่เพิ่นมีอยู่ตั้งแต่ลูกให้หวยมานี่
อืม
มีอยู่สองหม้อง
อืมครับ
ที่ว่าไปนั่งขอหรือไปนั่นขอหวยขอตัวดีนี่มีอยู่สองหม้องที่ว่าเพิ่นมาลูบแขนลูบหลังได้
อ๋อ
หม้องแรกนี่ก็คือวัดกุดแห่
ครับผม
ที่ว่าตอนขอเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นก็ลูบแขนมาลูบแขนลูบหยังตอนนั่งขอเพิ่นก็ได้
ครับครับ
แล้วมาอยู่นี่ก็มีหม้องนี้ที่ว่าเพิ่นลูบมาลูบหลัง
อ๋ออยู่นี่คือเป็นจุดที่สองเพิ่นมารูปหลัง
แม่นมีอยู่สองหม้องที่ว่าเพิ่นลูบหลังได้
โอ้ได้สัมผัสได้
ที่ว่าเพิ่นสัมผัสเราได้
สัมผัสได้
มันมาสัมผัส
เออ
แบบมือลูบเลย
มือลูบเลยครับ
โอ
แม่น้
โอ้จะๆเลยนะครับ
ครับอืมจะๆเลย
มือลูบหลัง
อืม
จนปู่เพิ่นก็นอนนั่นล่ะ
จะเป็น ผู้ใหญ่
อืม
เพิ่นก็อยู่นำเพิ่นก็ไปนำ
ครับครับครับ
ก็มื้อนั้นโยมพ่อเพิ่นก็ไปนำอยู่
อืม อืม
กับโยมแม่เพิ่นก็พาไปนั่งไปขออยู่พระลานหินพุ่นล่ะงวดนั้น
ครับ ครับอืม อืม
แล้วบ้านเพิ่นมาลูบก็ปู่เพิ่นก็เหลียวเห็นมือพุ่นล่ะ
โอ้
เห็นมือลูบ กันบ่คาโยมมันว่าจะลุกแล่นเนาะ
ครับ
คาโยมยันโยมจากอายโยมน่ะเลยบ่กล้าแล่น
ครับ
ก็ภูมิมันก็ดีอยู่ก็คือได้
ครับ
ตั้งสัจจะหรือภาวนากับเพิ่นไว้ว่ากฐินนี่ก็อยากให้ได้หลายๆ
ครับ
คันได้หลายเหลือจากนี้แล้วก็สิได้ไปเฮ็ด พระพุทธรูปปางนาคปกให้เพิ่นอยู่พระลานหิน
อืมอยู่พระลานหิน
ของบ้านเฮานี่ล่ะบ้านประดูนี่ล่ะ ก็สิหันหน้าเข้ามาในหมู่บ้านนี่ล่ะ หันหน้าเข้ามาในหมู่บ้านก็สิตั้งก็สิหมู่บ้านก็สิได้เจริญรุ่งเรือง เพิ่นพูดถึงว่างวด
มันเป็นปีที่เพิ่นไปเฮ็ดบุญยอดห้วย
ครับเฮ็ดบุญทุกปี
อ๋อบินบุญไอ้
นะ
คืออยู่บ้านเนาะบุญไอ้
เออ
บุญยอดห้วยยอดน้ำ
เฮ็ดบุญห้วยเฮ็ดบุญหยังบุญยอดห้วย
แม่น
ตอน
ทางนี้เพิ่นจะ
สิลงปีละครั้ง
ไห้ลงหน้า
เฮ็ดทุกปี
ครับ
เฮ็ดแบบนั้นทุกปี แต่พูดถึงว่าถ้ามาบ่ค่ำ ถ้างวดนี้ มันเข้ามาก็งวดหน้าค่อยมาเดี๋ยวจะพาไป
คันเข้ามาบนล่างก็สิพ้อกันตอนเช้าเลยล่ะครับ แอดกา
<laughs> แม่นอีหลีอยู่เออ
แอดกาก็สิมาแต่เช้าเลยล่ะ
พูดถึงว่าแนวทางงวดนี้ อยู่พุ่นน่ะแต่หลังๆมาจะปล่อยเลขคำนวณเนาะ
ครับ
หลวงพี่จะปล่อยเลขคำนวณแต่เลขคำนวณงวดเมื่อกี้มันก็เข้าอยู่
ครับ
แต่บ่มีช่อง YouTube มาถ่ายซื่อๆ
อ๋อครับผม
แต่ว่างวดนี้ก็ได้คำนวณไว้แล้วมันมาตรงกับเลขฝัน
อ๋อมาตรงกับเลขฝันเลยครับ
แม่นเลขฝันฝัน3คืน
ฝัน 3คืนติดนะครับผม
ฝัน 3 คืนฝันเพิ่นมาให้เป็นโตบอกเป็นโตเลยตัว
อ๋อ
บ่ได้บอกเป็นปัญหา
ครับ
เพิ่นมาบอกให้เป็นโตเลย
อืม
น่าลุ้นนะครับผมงวดนี้นะครับได้เป็นตัวเลยครับผม
เออ เออแล้วมันได้เป็นตัวเลยน่ารุ่นให้ครับ
แม่น ก็เหมื อนกล้ามาอยู่พุ่นมาเปิดแล้วก็มาปิดเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
มาอยู่นี่ก็เหมือนมาเปิด
ครับ
แม่น
เหมือนมาเปิดใหม่
วันนี้บ่ปิดแล้วครับผมสิอยู่นี่ตลอดเลยครับ
ครับ
<laughs> มั่นใจ
<laughs>
เดี๋ยวพี่
เออ
มาเปิดใหม่เอาเปิดใหม่ก็ถือว่าสิเป็นบุญอยู่ดอก
ครับ อ่ะ คันเปิดปุ๊บนี่ได้โชคปั๊บเลยเด้อครับ
ครับ แม่นอีหลี
ครับ
คือจั่งงวดนั้นเปิดอยู่พุ่นก็โอ้เนาะ
อืม
ครับผม
บ่แน่อาจจะ3โตก็ได้งวดนี้
ครับอาจจะ3ตัวก็ได้งวดแรกก็ให้บ้านได้ก่อน
อืม โอ้แม่น
งวดที่2 ก็ให้ทางไกลครับทีนี้
เออทางไกลไปเนาะเพราะว่าได้
แม่น
ทางไกลออกต่างประเทศพู้นล่ะครับบัดทีนี้
ออกช่องพอดี นะครับอืม
3ตัว2 ตัว
อืม อืม
พูดถึงว่าเลขฝันนี่ปู่เพิ่นมาบอกในฝัน
ครับ
ในฝันคืนแรกเพิ่นก็มาหาจะเป็นปู่ภูมิเพิ่นจะอยู่ท้ายบ้านนี่ล่ะ
อืม
ท้ายบ้านอยู่นี่ล่ะเพิ่นเป็นปู่ชีปะขาวคือกัน
ครับ
อืม
แต่จะคนละแบบกับอยู่พุ่น
ครับ
คือแต่ละหม้องจะมีภูมิบ้านภูมิเจ้าที่
ครับปู่ผาขาวสิมีหลายมีประจำ
แม่นแต่อยู่นี่เพิ่นบ่มีไม้เฒ่าเพิ่นยังบ่เฒ่าปานใด
ครับ
อ๋อ
ถ้าปู่เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิเห็น
ครับ
แต่ปู่เพิ่นก็มาหาอยู่
อืม
คือจะยังเป็นหนุ่มๆแน่นๆอยู่ดอก เพิ่นก็มาให้ก็อธิษฐานขอเพิ่นนั่นล่ะว่า ให้มาบอกโตดีขอหวยเพิ่นโตดีเพราะว่าญาติโยมเพิ่นก็ได้มีเงิน
ครับ
มากินมาทานนำบุญกฐินบ้านเฮา
ครับแม่นครับ
อธิษฐานกับเพิ่นเพิ่นก็เลยมาบอก
อืม
3ตัวนั่นคือ150
150
150
150 2ตัวนั่น25
25
แม่น
150กับ25
25แต่เลขงวดนี้หลวงพี่มักเลขติดศูนย์
ติดศูนย์นะครับผม ว่าเด่นศูนย์นะครับ
แม่น
เด่นศูนย์ก็ได้นะครับ
เด่นศูนย์25 25นี่เน้นล่างเลย
ล่าง
25เน้นล่างครับ
แม่น 25 52เน้นล่างเลย
เลขรถจะได้ถือเลขดังเงินเนี่ย
<laughs>
เลขรถผม
อาจารย์ผมฝันก็ได้ตัวนี้เลย
ได้ตัวใดบ่
ผมฝันเมื่อคืนนี่เนาะผมฝันก็ฝันแจ้ง
คุณพ่อก็ฝัน
อืม พ่อก็ฝัน
แม่นเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์โยมพ่อเลาก็นำอีก
ผมฝัน ครับ ผมฝันว่าแต่ว่านี่ผมว่ามันตรงกับของอาจารย์ซื่อ
โยมพ่อที่ว่าอยู่นี่ล่ะ สามตัวเลยบ่พ่อ
ผมฝันว่า เนี่ย เฮียนเนี่ยเฮียนภรรยาเนี่ยก็ขับรถคันมาจอดอยู่วัดเนี่ย
อ๋อ
105
ครับ
105
อื
อืม
ม
ครับ
105
ออกไปหันไปหับผมไปเฮ็ดอิหยังบุอยู่ทางนี้แหละ ไปคุ้มหมู่ผมไปนำเอา
อืม
มันตรงกันคักแท้เฮ้ย
เข้า
มา ไปนี่จักบาทกันไปนี่จักบาทกันคุ้มเอาผมไปนำไปฮอดแล้ว
อืม
ขี่รถไปมันเป็นสะพานขวมน้ำ ที่ขวมน้ำรถไปดับอยู่หัน
อืม
ลงยู่ทำแม่พะนะ ไปลงยู่รถ
อืม
เออ
ป้ายทะเบียน105
105คันจอดอยู่นี่รถนิสสันเนี่ย
โอ
อื้มเห็นเลขป้ายเลยมันบ่ครับ
ทะเบียน 1
เนี่ยจอดอยู่นี่ล่ะพ่อรถคันนั้นจอดอยู่นี่อยู่ในวัดนี่ล่ะ
อืมเออๆอ๋อครับ
ยังเห็นอยู่
จอดโยมพ่อเลาฝันมันมาตรงกับเลขลูกฝัน
อ๋อ ตอนอยู่นี่เห็น105เลยบ่ครับ
ตรงตาม
ในความฝันน่ะ
มันรถคันนี้มันอยู่บ้านนะครับ มันหูจักอยู่ว่า
โอ้ โอ้
หูจักว่ารถผู้ใดอยู่นะ
โอ้ครับอืม
ป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียน105
อืมอืม
105
105
อ๋อมัน
อืม
แม่น
เป็นตัดเอานะครับผม105 150นะครับผม
105
คือบ่แน่งวดนี้
งั้นครับผมน่ารุ้นนะครับผมตัวเลขตัวนี้ผมก็ มาได้นะครับผมตัวนี้นะ
แม่น
มาได้แน่นอนนะครับผม50กับ25นี่นะครับผม
ถ้ามักเมื่อยก็วิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์นะครับ
มักเมื่อย
เมื่อคืนนี้ก็ศูนย์คักศูนย์เนี่ยฝันอีหยังมาศูนย์คักหัวเมื่อคืนนี้ <laughs> กันฝันศูนย์นี่ศูนย์มาอีดีอีดอเลยครับศูนย์
เออ
นี่ล่ะเอ้าถ้างวดนี้มันแม่นห
โอ้นั่น
ครับ
รือ บ่แม่นก็ มันก็แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับแม่นครับอืม
แล้วแต่ดว งของโยมเพิ่น
อืม
นะลูกก็อยากย้ำอยู่ว่า บุญบ้านทางขอนแก่นทางบ้านประดู่พี้ล่ะ
เบอร์โทร
อืม
บ้านป่าดูตำบลคำแคนครับ
อืม
แม่นตำบลคำแคน
ตำบลคำ
มาดูหมู่ที่ 8 ตำบล
อืม อืม
ป่าดู
คำแคน
บ้านดงคำแคน
บ้าน
บ้านป่า
คำแคน
ตำบลคำแคน
บ้านคำ
ตำบลคำแคน
เออตำบลคำแคน
ตำบล คำแคน
อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ครับ
โอ้ครับเอาเบอร์โทรล่ะ
ขอนแก่น เบอร์โทรครับผมขอเบอร์โทร
062
062
995
062
9 9 5
995
8361
8 3 6 1
นี่คือเบอร์ลูก
8361 โทรหาอาจารย์โดยตรงนะครับเด้อ
แม่น
FC ครับ
ถ้าอยากร่วมบุญก็ร่วมบุญกฐินก็โทรมาหาลูกเบอร์ลูกก็ได้
ครับ
หรือจะผ่านช่องของก้ามาก็ได้ หรือของโยมพ่อมาก็ได้
ครับผม
เพราะว่าบุญกฐินก็วันที่ 29 30
ครับ
ก็อยากให้โยมพ่อโยมแม่มาร่วมบุญกฐินนำกันอยู่ดอก ว่าปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่ง ถึงจะเป็นกฐินสามัคคี แต่อานิสงส์ของกฐินนี่มันก็สูง
ครับผม
ของบุญกฐิน
คันมันแตกบนแตกล่างนี่พ่อให้มานอนอยู่พี้เด้อครับเด้อ <laughs>
เอามา มา ขนมบ่อึด
ขนมบ่อึด
ขนมบ่อึดครับ ข้าวก็
บ่อึด กับข้าวก็อึด
เบิ่งโลด ลูกมาอยู่นี่จนอ้วน
ครับ แม่นอีหลีอยู่ จนว่า โอ้ย หลงเนาะ มาเห็นเนาะ โอ้ แม่นอยู่บ่ นั่งอยู่ไกลเหลียวมาเบิ่ง
โยมพ่อโยมแม่เพิ่นเลี้ยงดีเนาะ ก็เลยอ้วนซ้ำ
ครับ
เกือบจำบ่ได้นะครับผม
แม่น
เกือบหลงเนาะ